ดวงจันทร์เรียงตัวกัน นักรบมนตรากำเนิดแล้ว
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่นะฮะของภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์สัญชาติไทยครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
สวัสดีทุกคน ข้าวายุ ทหารเอกนักรบอันดับหนึ่งแห่งองค์ราม
ข้าต่างหากที่เป็นนักรบอันดับหนึ่ง เป็นทั้งมือขวา เป็นทั้งลูกรักแห่งองค์ราม
ปลาต้องอยู่ในน้ำไม่อาจว่ายได้บนฟ้าแม้ฝืนก็ตามพยายามแต่ห้ามใจไม่ได้
เสกมนตราเสกมนตราเสกมนตราแล้วแรงคาถาปล่อยพลังปล่อยออกมาเรื่องมนตราที่ใจศรัทธาจริงๆ
ขอบคุณทางทีมงานพูดอีกครั้งแล้วก็หลาย ๆ ครั้งเลยว่า ดีใจที่ให้โอกาสเก่งได้เป็นส่วนหนึ่งกับโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่แบบนี้
เราชอบตัวละครต่างๆในเรื่องนี้ฮะเราก็เลยนำมาเป็นแรงบันดาลใจ เราเห็นในวรรณคดีเรื่องนี้ character พวกนี้เป็นไซไฟ
เราจะเอาแบบซอฟต์พาวเวอร์ของเราเนี่ยเข้าไปแบบเหมือน adapt ซึ่งมันก็จะเป็นอีก choice หนึ่งอะครับผมที่ให้ประเทศไทยแบบเราไม่ได้มีแค่แบบหนังพีเรียดนะแล้วก็ด้านแบบประวัติศาสตร์หรืออะไรแต่ว่าไปทางด้านของอนาคตด้านสมัยใหม่
ที่ไม่ซ้ำกับแอนิเมชันแบบจากฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาหรือฝั่งญี่ปุ่นด้วยซ้ำนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปดูกัน
การสร้างผมคิดว่าคนที่ได้เห็นเนี่ยจะเข้าใจว่าอุตสาหกรรมแอนิเมชันไทยเนี่ยจริงๆเรามีคนเก่งอยู่เยอะ
แม้กระทั่ง teaser เองเนี่ยลูกค้าก็ไม่เคยเห็นนะครับ
เอาจริงเหรอครับเพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันเหรอฮะ
เพิ่งเห็นวันผมก็เพิ่งเห็นวันนี้ครับ
ที่บอกว่าครั้งแรกในโลกนี่ของจริง
จริงจริงครับ
ส่งเสียงดังให้กับเบลล่าราณี
ค่ะ
พระนางสีดาข้าทศกัณฐ์
ในแอนิเมชันอ่ะเป็นอะไรที่น่ารักมาก
หน้ากากยักษ์ท่านเป็นใครต้องการอะไรจากข้าเหตุใดท่านจึงกระทำการอันไร้เกียรติเช่นนี้
อยากให้ทุกคนมาดูหนังไทยกันเยอะๆนะคะที่ทำโดยคนไทยที่สำคัญมีคนไทยมาร่วมทำหนังเรื่องนี้กว่า300ชีวิตเลยค่ะ
นักรบมนตรา ตำนาน8ดวงจันทร์ ประกาศศักดาทั้งจักรวาลรับพิเศษดูก่อนใคร 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ฉายพร้อมกันทั่วประเทศ 11 ตุลาคมนี้ ทุกโรงภาพยนตร์